สวัสดีครับ วันนี้ ผมกับเพื่อนผมนี่คนนี้ เราจะมาแบบ มาโคฟกัน
ดีอ่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาโคฟเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ครับ ไปฟังกันเลย 1 2 3
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร แค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกให้ฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย